สวัสดีครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับซุมซุมนะครับ วันนี้ครับ <coughs> วันนี้ครับผมเราก็มามารีวิว เลโก้ custom ep สิบสามครับผมตอนจาก เลโก้ Art The Hurricane ทั้งสามตัวครับผมอะ คือตอนนั้นอะผมทำอีกช่องนึงครับผมชื่อช่องใหม่ครับผม ตอนนั้นอะผมตั้งชื่อช่องว่าซุมซุม The Gaming มันมันไม่ได้อะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่ารายา The Gaming ครับผมรายารายาเกมเมอร์เออนั่นแหละ ก็จะทำเกี่ยวกับเกมนะให้ทุกคนดูครับผม โอเคครับผมอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องน้ำมาเข้ารีวิวกันเลยดีกว่า เลโก้ อี พี สิบ เลโก้ custom ep สิบสามนี้ก็จะเป็นตัวในไม่ใช่ใน Godzilla ครับผมไม่ใช่ในอะไรทั้งสิ้นเลยไม่ใช่ Godzilla ครับผมแต่ตัวนี้มาจากศิลปินท่านหนึ่งจาก Trevor Henderson ครับผม ซึ่งก็จะทำซึ่งก็จะทำถ่ายรูปกับกับสิ่งมีชีวิตประหลาดครับผม ที่แบบน่ากลัวน่ากลัวบางตัวก็ไม่มีพิษไม่มีภัยอย่าง Long Horse ครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกและเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดใน Trevor Henderson เลยครับผม ตัวนี้ชื่อว่า Bridge Worm หรือหนอนสะพานครับผม ซึ่งตัวอาจจะยาวไปหน่อยนะ ที่จริงมันตัวสั้นนะแต่ว่าผมหาเลโก้มันยาว นะประมาณนี้เลยหนอนสะพานนะ ซึ่งเอกซึ่งตัวเอกลักษณ์ของมันเนี่ยจะมีตัวล่อครับผมอ่ะก็คือหน้า ใบหน้าอันอันอ่อนยาวน่ารักน่ารักตัวนุ้ยตัวนุ้ยเหมือนหน้าเศร้าครับผมอ่ะ แต่พอแต่พอเหยื่อมาแล้วแล้วเปิดครับผมอ่ะมันจะกลายเป็นหน้าที่ดูสยดสยองดูน่ากลัว นี่ภายภายใต้ของมันก็เป็นสีแดงนะ นี่ ซึ่ง หน้าอุ๊ หลุด อย่าพังเหมือนสกอร์คอโร่ที่ผมรีวิวไปนะ พังเลยตุ้มเป๊ะเลย <coughs> นี่หน้าอันสยดสยอง ซึ่งซึ่งอันนี้ก็ ก็จะมีชื่อว่า เลโก้ custom Trevor Henderson อี พี หนึ่ง ครับผมนะก็จะทำเกี่ยวกับ เลโก้ custom เกี่ยวกับ Trevor Henderson นะ อืม ตัวประมาณนี้นะ ก็ตัวลำตัวของมันก็เป็นสีขาวนะมีมือ หลบซ่อนตัวอยู่ในสะพานเพื่อหลอกเพื่อเพื่อเป็นการหลบซ่อนตัว โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่าจุดขยับนี่แขนสามารถขยับได้นะนี่ สามารถดัดท่าดัดทางได้ เป็นแบบนี้ก็ได้ เสียง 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 เสียงวิทยุหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดังรบกวนผมมากเลย อ่า นี่ แล้วก็จุดขยับมีแค่ มีแค่สองอันเอง เอ้ยสามอัน นี่ อันนี้ก็ขยับได้ อ๋อปากหลุด ต้องจับตรงนี้ นี่ ตรงนี้ขยับได้นะ แต่มันก็จะไม่ปิดมิดชิดนะ เพราะว่าแบบนี้ก็สวยแล้วครับผมอะ เหมือนหนอนสะพานจริงๆเลยครับผม <coughs> เลเลโก้ custom Trevor Henderson หนอนสะพานนะตัวนี้ ใน Garry's Mod ก็มีนะ แต่มันค่อนข้างที่จะกากหน่อยครับผมอะกากหรือหรือห่วยครับผมอะ กากจะโดนรุมทำร้ายครับผมอะ
กิโลห้าสิบบาทพิเศษ
เพราะเรื่องมันแค่สองพันห้า
ร้อยกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋า
โอเค โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บาทซื้อสองกิโลห้าสิบบาทพิเศษห้ากิโลร้อยกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋าสนอกสนใจซื้อหามังคุดไปส่วนหวานๆไว้กินไว้ทานกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามังคุดสวยๆหวานๆ